คลิปนี้จะเป็นคลิปที่หมอตั้งใจให้อาม่าเป็นอาม่า The Idol in Japan นะครับ เราจะมาดู Inspiration ของอาม่ากันนะครับ ว่าวันนี้อาม่าจะพาไปทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และอย่างที่หมอบอกครับครับนี้เราจะมี challenge นะครับ ตลอดว่าให้อาม่านะครับเดินทั้งหมดกี่ก้าวกี่ชั้นนะฮะและกี่กิโลนะรวมกันทั้งหมดทั้งหมดสิบวันนี้นะฮะ นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับบวกเสร็จเบ็ดเสร็จก็คือเป็นหลายๆโลหลายแสนโลนะครับอ่ะเราไปด้วยสายการบินการบินไทยนะครับ วันนี้เดินสายการบินไทยก็ขอบคุณการบินไทยมาที่นี้นะสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วฮะณจุดนี้นะฮะอ่ะ อาม่าครับบอกเลยว่าเดินเยอะมากขึ้นลงบันไดตลอดนะอันนี้ไม่ได้ไปทัวร์นะครับไปกันเองนะฮะขึ้นลงบันไดนะตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสถานที่แรกที่จะพามาวันนี้คือสวนริวคุเอ็นนะฮะอ่านะฮะแค่ในช่วงแรกนะวันแรกเราอาม่าก็เดินไปแล้ว หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าก้าวนะครับทุกคนนะฮะค่อนข้างเยอะดีนะมาบอกสู้ตายนะฮะ ต่อมาฮะเราก็ไปเที่ยวกันที่คาวากูจิโกะนะฮะอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่สวยงามนะได้ไปสนุกสนานกันที่นั่นนะฮะก็บอกเลยเป็นที่สวยงามมากครับต่อมาครับนี่หมู่บ้านน้ำใสนี่มาผมเท่ไหมทุกคนนะอันนี้ผมชอบมากครับคลิปนี้นะทานุกิเลคฮะทุกคนนะมีโอกาสต้องไปนะฮะอันนี้ดีมากสวยมากอาม่าก็ประทับใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ที่ที่จะไปคือน้ำเป็นน้ำตกเชเรโตฟอลโอ้โหนี่พลังงานดีฝุดๆนะฮะแล้วเราได้มีโอกาสไปเดินที่ฟูจิซันยูเมโนะนะฮะหน้านี่พาอาม่าเดินนะฮะอาม่าก็มีความสุขครับนี่ฮะการขึ้น นะฮะสวยงามมากๆแล้วขึ้นไปอยู่บนภูเขาไฟฟูจิแล้วทุกคนนะอ่าเป็นภาพสมบูรณ์ได้เป็นภาพที่แบบถ่ายรูปมาแล้วสวยมากนะฮะทุกคนนะทุกการเดินทางเราจะต้องมีการเดินตลอดเวลาฮะเรามีโอกาสได้ไปที่สวนนะเมจิจิงกุนะฮะนี่นะฮะ นะฮะอ่ะสวยงามมากๆนะครับแล้วอันนี้ครับสถานที่ที่ผมไม่แนะนำให้คนอายุเยอะไปเลยนะฮะแล้วก็เข้าเขาสวนไม่ได้ไม่ควรไปนะฮะคือทาคาโอะเมลเทนนะฮะเพราะว่าสูงมากๆนะครับผมได้ทำคลิปวันนี้แยกไปทุกไปดูกันได้นะครับว่าอาม่านะฮะเดินสูงขนาดไหนนะฮะแล้ววันนั้นนะฮะเราเดินกันไปหมด หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสิบเอ็ด นะฮะแล้วก็ทั้งหมดสามสิบห้าชั้นทุกคน จะเดินอะไรกันเยอะขนาดนั้นนะแต่อาม่าก็สามารถทำได้นะถ้าอาม่าทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะนี่ฮะโฟร์อินวันคู่ใจฮะไปไหนก็พกไปด้วยนะฮะ อ่ะกลับมาเดินกันต่อครับขึ้นบันไดลงบันไดตามเรื่องตามราวนะวันนี้พามาไปดิสนีย์ซีนะฮะนี่กลับไปเป็นอีกครั้งนะฮะมาไปอีกครั้งนะฮะนะน้องเซียนก็มีความสุขมากๆได้ถ่ายรูปกับตุ๊กตานะฮะ พันกลางคืนนะครับจะมีการแสดงครับผมแนะนำนะฮะทุกคนนะอาม่าชอบมากนะฮะแนะนำต้องดูการแสดงด้วยนะครับผมอ่ะวันต่อมาฮะไปไหว้พระที่วัดเซนโจจินะฮะพลังงานดีมากบอกเลยนะคลิปนี้นะฮะผมได้อัดคลิปเยอะมากอยู่ตรงนี้นะอาม่าก็มี happy มากฮะวันต่อมาเราไปสู่ที่ยูเอโนะพาร์คนะฮะนะฮะแล้วก็ปิดทริปนะฮะกลับไปนะทุกคนครับวันนี้นะก็ลองดูครับว่าอาม่าจะไปกี่ที่นะฮะก็ลองให้ทุกคนติดตามรอยแล้วก็อยากให้อาม่านะฮะมา inspiration ทุกคนนะครับว่าอาม่าไปได้ทำได้ทุกคนก็มีสิทธิ์ทำได้นั้นวันนี้เมื่อคุณจะปวดอะไรก็แล้วแต่อยากให้อาม่าดูอาม่าเป็นกำลังใจทุกคนนะฮะขอบคุณสำหรับที่นี้กันตามจนจบนะครับก็ขอบคุณอาม่า The Idol เช่นกันนะครับ ก็อย่าลืมแชร์เก็บไว้นะครับแล้วก็ใครชอบพิมพ์ว่าดีมากๆมานะครับสวัสดีครับ